ที่โรงแรมณเวลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โปรดให้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดา รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมจัดขึ้น โดยมีการบรรยายและการอบรมเชิงปฏิบัติการในการใช้แอปพลิเคชันในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสู่โรงเรียนและชุมชน การเรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เกมตอบคำถาม การเรียนรู้เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้ามีผู้เข้าร่วมอบรมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ได้แก่เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ครูผู้ฝึกสอนด้านสุขศึกษา อาสาสมัครประจำหมู่บ้านหรืออสม และผู้แทนในชุมชน เพื่อสนองพระปณิธานในการยุติปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน สอดรับกับองค์การอนามัยโลกที่มีพันธสัญญาให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดจากโลกภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จังหวัดราชบุรีมีข้อมูลประชากรสุนัขและแมวรวม สองแสนหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ตัว ฉีดวัคซีนไปแล้ว สองแสนสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัว และผ่าตัดทำหมันไปแล้ว ห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด ตัว พร้อมกับฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์ สามร้อยสิบเจ็ด คน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดพื้นที่เป้าหมายเพื่อผลักดันให้เป็นอำเภอที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ได้แก่อำเภอดำเนินสะดวก อำเภอสวนผึ้ง และอำเภอวัดเพลง โดยมีสถานสงเคราะห์สัตว์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน สอง แห่ง ได้แก่บ้านพักพิงแก้วตาเพื่อสุนัขจร มีสุนัขและแมวในความดูแล หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว และบ้านสงเคราะห์สุนัขป้าเอ๋ มีสุนัขและแมวในความดูแล สี่ร้อย ตัว